ไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ที่รดอยู่น่าจะเป็นต้นลิ้นจี่นะคะ ทุกคนนี่ต้นลิ้นจี่ค่ะ นี่คือสาเหตุค่ะ นี่คือสาเหตุนะคะ นี่คือสาเหตุเขาจะหมั่นรดน้ำแล้วก็คอยนะคะ คอยรดน้ำพรวนดินนะคะ อยู่สม่ำเสมอเลยนะคะ ทุกคนนี่ ไม่ได้รดแค่ต้นไม้กินเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเด็กๆชอบลำไยมากอะทุกคนนั่นแหละนี่เขาก็จะได้กินกันนะคะ ถ้าโตขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าผลมันจะเป็นยังไงเราไม่รู้ ก็เหมือนกับเรารดน้ำพรวนดินอยู่ทุกวันนี้แหละ เห็นไหม ถ้าเราได้ลงมือทำเรารู้แล้วแหละว่า เราคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมจ้า แต่ว่าผลมันจะเป็นยังไงเราไม่รู้ ก็เหมือนกับเรารดน้ำพรวนดินอยู่ทุกวันนี้แหละ เห็นไหม ถ้าเราได้ลงมือทำเรารู้แล้วแหละว่า เราได้ทำลงไปแล้วเนาะ ผลที่เกิดออกมาก็น่าจะตามมาด้วยดีนะคะ ทุกคนไม่มีอะไรผิดพลาดนะอย่างน้อยเราก็รู้แล้วแหละ ว่าเราได้ลงมือทำทุกคนไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ที่รดอยู่น่าจะเป็นต้นลิ้นจี่นะคะ ทุกคนนี่ต้นลิ้นจี่ค่ะกินเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเด็กๆชอบลำไยมากอะทุกคนนั่นแหละนี่เขาก็จะได้กินกันนะคะ ถ้าโตขึ้นมาใช่ไหมแล้วนะคะ เด็กเลี้ยงวัวก็คนนี้เลยค่ะ อะไรไก่นะคะ นี่ลำไยค่ะลำไยต้นนี้นะคะไม่คิดว่าจะโตขนาดเราได้ทำลงไปแล้วเนาะผลที่เกิดออกมาก็น่าจะตามมาด้วยดีนะคะ ทุกคนไม่มีอะไรผิดพลาดนะอย่างน้อยเราก็รู้แล้วแหละ ว่าเราได้ลงมือทำทุกคนใส่ปุ๋ยค่ะทุกคนพอรู้ว่าหน้าฝนหมดแล้ว แล้วอันนี้ก็จะเป็นต้นข้างหลังน่าจะเป็นต้นลำไยนะคะ ทุกคนต้นลำไยต้นไม้นะคะเป็นยังไงล่ะทุกคน ไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ที่รดอยู่น่าจะเป็นต้นลิ้นจี่นะคะ ทุกคนนี่ต้นลิ้นจี่ค่ะเราได้ทำลงไปแล้วเนาะผลที่เกิดออกมาก็น่าจะตามมาด้วยดีนะคะ ทุกคนไม่มีอะไรผิดพลาดนะใจนะคะ นี่ลำไยค่ะ ลำไยต้นนี้นะคะไม่คิดว่าจะโตขนาดเขาก็ดำเนินการเลยค่ะพอเห็น แห้งแล้งหน่อยเขาก็จะหาน้ำหาอะไรนะคะมาใส่ ให้ นะคะให้แบบเจริญเติมโตขึ้นมานะคะค่ะอันนี้จะเป็นต้นลำไยค่ะทุกคน เราก็หวังว่าต้นลำไยต้นนี้ จะต้น โตนะคะพอได้ใส่ปุ๋ยค่ะทุกคน พอรู้ว่าหน้าฝนหมดแล้วใส่ใจมากมายนะคะทุกคนกับต้นไม้แต่ละต้นนะคะนี่ค่ะแต่ว่าผลมันจะเป็นยังไงเราไม่รู้ก็เหมือนกับเรารดน้ำพรวนดินอยู่ทุกวันนี้แหละเห็นไหมถ้าเราได้ลงมือทำเรารู้แล้วแหละว่า เราโตขึ้นมานะคะค่ะอันนี้จะเป็นต้นลำไยค่ะทุกคน เราก็หวังว่าต้นลำไยต้นนี้ จะต้น โตนะคะพอได้ไม้นะคะที่กำลังจะเติบโตเนาะค่ะเนาะค่ะรับหลายหน้าที่นะคะทุกคนนี่แหละค่ะคนสวนคนเดียว วันนี้นะคะก็ดีต่อใจอีกเหมือนเดิมค่ะดีต่อใจมากมายนะคะทุกคนเพราะว่านะคะเขาก็ดำเนินการเลยค่ะพอเห็น แห้งแล้งหน่อยเขาก็จะหาน้ำหาอะไรนะคะมาใส่ ให้ นะคะให้แบบเจริญเติบเราก็ ตั้งใจนะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะเราแค่ ตั้งใจเนาะค่ะทำมันให้ดีที่สุดในแต่ละวันเนาะนะคะ เด็กเลี้ยงวัวก็คนนี้เลยค่ะอะไรก็ เรามีคนสวนนะคะทุกคนคนสวนจะคอยรดน้ำพรวนดินให้กับต้นไม้นะคะทุกคนไม่ได้รดแค่ต้นไม้นะคะรด หญ้านะคะหญ้าที่ กำลังจะเกิดนะคะทุกคนอยู่แถวนี้หญ้าเยอะนะคะช่วงต้นไม้นะคะ เป็นยังไงล่ะทุกคนถ้าฝนตกนี่โอ้เยอะเลยค่ะเรารดน้ำไว้เพื่อที่จะเอาหญ้าไปให้วัวนะทุกคนนี่ค่ะไม่ได้รดเฉพาะ โตขึ้นมานะคะค่ะอันนี้จะเป็นต้นลำไยค่ะทุกคน เราก็หวังว่าต้นลำไยต้นนี้ จะต้น โตนะคะพอได้กินเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เด็กๆชอบลำไยมากอะทุกคนนั่นแหละนี่เขาก็จะได้กินกันนะคะถ้าโตขึ้นมาใช่ไหมนะคะทุกคนไม่ได้รดแค่ต้นไม้นะคะรด หญ้านะคะหญ้าที่ กำลังจะเกิดนะคะทุกคนอยู่แถวนี้หญ้าเยอะนะคะช่วงนะคะทุกคนไม่ได้รดแค่ต้นไม้นะคะรด หญ้านะคะหญ้าที่ กำลังจะเกิดนะคะทุกคนอยู่แถวนี้หญ้าเยอะนะคะช่วงคอยนะคะคอยรดน้ำพรวนดินนะคะอยู่สม่ำเสมอเลยนะคะทุกคนนี่ ไม่ได้รดแค่ต้นไม้ อย่างน้อยเราก็รู้แล้วแหละว่าเราได้ลงมือทำทุกคน อย่างน้อยเราก็รู้แล้วแหละว่าเราได้ลงมือทำทุกคน วันนี้นะคะก็ดีต่อใจอีกเหมือนเดิมค่ะ ดีต่อใจมากมายนะคะทุกคน เพราะว่านะคะ นี่คือสาเหตุค่ะ นี่คือสาเหตุนะคะ นี่คือสาเหตุเขาจะหมั่นรดน้ำแล้วก็ใส่นะคะ นี่ลำไยค่ะ ลำไยต้นนี้นะคะ ไม่คิดว่าจะโตขนาดแล้วนะคะ เด็กเลี้ยงวัวก็คนนี้เลยค่ะ อะไรก็เราได้ทำลงไปแล้วเนาะ ผลที่เกิดออกมาก็น่าจะตามมาด้วยดีนะคะ ทุกคน ไม่มีอะไรผิดพลาดนะ แต่ว่าผลมันจะเป็นยังไงเราไม่รู้ ก็เหมือนกับเรารดน้ำพรวนดินอยู่ทุกวันนี้แหละ เห็นไหม ถ้าเราได้ลงมือทำเรารู้แล้วแหละว่า เราต้นไม้นะคะ เป็นยังไงล่ะทุกคน ไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ที่รดอยู่น่าจะเป็นต้นลิ้นจี่นะคะ ทุกคนนี่ต้นลิ้นจี่ค่ะ โตขึ้นมานะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นต้นลำไยค่ะทุกคน เราก็หวังว่าต้นลำไยต้นนี้จะต้นโตนะคะ พอได้ใส่ปุ๋ยค่ะทุกคน พอรู้ว่าหน้าฝนหมดแล้วก็คนนี้นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นคนสวนนะคะ ทุกคน นี่คือสาเหตุค่ะ นี่คือสาเหตุนะคะ นี่คือสาเหตุเขาจะหมั่นรดน้ำแล้วก็ใส่แล้วอันนี้ก็จะเป็นต้นข้างหลังน่าจะเป็นต้นลำไยนะคะ ทุกคนต้นลำไยลูกก่อนทุกๆบ้านเนาะค่ะเนาะทำไมมีลูกแล้วทำไมดกจังอะไรประมาณนี้ทุกคนใจนะคะ นี่ลำไยค่ะลำไยต้นนี้นะคะไม่คิดว่าจะโตขนาด สวัสดีตอนเช้าค่ะ ทุกๆคนค่ะวันนี้นะคะ ตื่นเช้ามาพร้อมกับความสดใสสดชื่นนะคะใส่ปุ๋ยค่ะทุกคนพอรู้ว่าหน้าฝนหมดแล้วลูกก่อนทุกๆบ้านเนาะค่ะเนาะทำไมมีลูกแล้วทำไมดกจังอะไรประมาณนี้ทุกคนถ้าฝนตกนี่โอ้เยอะเลยค่ะ เรารดน้ำไว้เพื่อที่จะเอาหญ้าไปให้วัวนะทุกคนนี่ค่ะ ไม่ได้รดเฉพาะใส่ปุ๋ยค่ะทุกคน พอรู้ว่าหน้าฝนหมดแล้วใจนะคะ นี่ลำไยค่ะ ลำไยต้นนี้นะคะ ไม่คิดว่าจะโตขนาดไม้นะคะ ที่กำลังจะเติบโตเนาะค่ะเนาะค่ะ รับหลายหน้าที่นะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ คนสวนคนเดียว อย่างน้อยเราก็รู้แล้วแหละ ว่าเราได้ลงมือทำทุกคน กินเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเด็กๆชอบลำไยมากอะทุกคน นั่นแหละ นี่เขาก็จะได้กินกันนะคะ ถ้าโตขึ้นมาใช่ไหม เราก็ตั้งใจนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะ เราแค่ตั้งใจเนาะค่ะ ทำมันให้ดีที่สุดในแต่ละวันเนาะ แต่ว่าผลมันจะเป็นยังไงเราไม่รู้ ก็เหมือนกับเรารดน้ำพรวนดินอยู่ทุกวันนี่แหละ เห็นไหม ถ้าเราได้ลงมือทำเรารู้แล้วแหละว่า เราทุกคนรดไปหมดเลยรด